อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มอบหมวกกันน็อกจำนวน 300 ใบให้กับตำรวจภูธรภาค 6 สนับสนุนมาตรการขับขี่ปลอดภัยครับ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกพลตำรวจตรีวรวัฒน์มลิรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 รับมอบหมวกกันน็อกจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจำนวน 300 ใบ มอบให้กับประชาชนที่ไม่สวมใส่หมวกกันน็อกเพื่อรณรงค์ให้สวมหมวกนิรภัย 100% ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายเพื่อความปลอดภัยและลดการสูญเสียอุบัติเหตุ จากการใช้รถใช้ถนน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเป็นสถาบันที่มุ่งเน้นการพัฒนาท้องถิ่น เสริมสร้างปัญญา ฟื้นฟูการเรียนรู้เชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างจิตสำนึกในการรับผิดชอบตนเอง สังคมและท้องถิ่น จึงถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามให้ความสำคัญ ในวันนี้จึงนำหมวกกันน็อกมามอบให้กับทางตำรวจภูธรภาค 6 นำไปส่งต่อถึงมือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยตรงนั่นเองครับ
วันนี้ก็ได้เอาหมวกกันน็อกจำนวน 300 ใบเนี่ยมามอบให้กับตำรวจเพื่อที่จะไว้แจกกรณีที่ประชาชนที่ผ่านมาแล้วทางด่านเจอด่านไม่มีหมวกกันน็อกสวมใส่เขาก็จะแจกหมวกกันน็อกให้โดยมีกระบวนการบ้างเล็กน้อยวันนี้เราก็เอามาสนับสนุนด้วยนะครับ
วรวัฒน์มะลินะคะ ก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ได้เน้นย้ำมาตรการขับขี่ปลอดภัย โดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรกวดขันกฎหมายจราจรอย่างเข้มงวด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ